สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำยำไก่แซ่บกันค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มีมะนาวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทราย ตามด้วยผงแซ่บค่ะ แล้วก็พริกป่น คนให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่หอมแดง หอมแดงซอย ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ และใบสะระแหน่ แล้วก็สันในไก่ทอด แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลงจานได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ยำไก่แซ่บค่ะ